แล้วทำยังไงคลุกเคล้าให้เข้ากัน
เขา เขาให้เข้ากัน
ทำให้ดูหน่อยพี่
ได้เลยครับ
รบกวนนิดนึงฮะยังไงครับ
อ่า เขาแบบนี้ไงครับ
อ่า อ๋อ
เนี่ยเขาแบบนี้ครับแล้วเราก็
อ่า
พอเราไม่มีเครื่องเขาไงครับ
ครับครับ
เราต้องเขาแบบนี้ครับ
อืมนี่ก็คือแบบมีทั้งซังข้าวโพดมีทั้งเปลือก
เนี่ยครับมันจะออกมาเป็นแบบนี้เลยครับ
อ๋อนี่คือกินดีมากเลยใช่ไหม
กินดีมากครับ
อ๋อ
ดูตามสภาพวัวเลยครับ
ครับผมครับผมวัวถึงว่าวัวของพี่
แต่ถ้ามันมีไซเลจมันจะสวยกว่านี้นะครับ
อ่ะ
แต่นี้มันเป็นเปลือกข้าวโพดมันเลยไม่สวย
ครับ อืมสวัสดีครับพี่น้องครับ พูดจาภาษาวัวมาแล้วครับ พี่น้องครับเห็นวัวนะฮะฝูงหนึ่งที่อยู่ข้างหลังผมเนี่ยนะครับนะวันนี้ผมมาเยี่ยมคอกบ้านๆนะครับจะเรียกว่าคอกบ้านๆก็ได้เพราะที่นี่เนี่ยเลี้ยงแบบกึ่งปล่อยกึ่งผูกด้วยนะมีทั้งหาอาหารให้แล้วก็ปล่อยให้เขากินเองด้วยด้วยภายใต้พื้นที่ประมาณสิบไร่นะครับที่นี่มีความรู้มีแนวทางการเลี้ยงมาฝากอีกแล้วพี่น้องครับรายละเอียดจะเป็นยังไงความรู้ที่ให้มาวันนี้จะได้ความรู้แบบไหนไปติดตามกันครับครับสวัสดีครับพี่ครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับผมพี่ขออนุญาตแนะนำตัวนิดนึงครับ
ผมหนูท่ากงครับ
ครับผม
ครับ
<coughs> ที่นี่เขาเรียกหมู่บ้านอะไรครับ
หมู่บ้านท่ากงครับ
ครับตำบล
บนพังลาดครับ
อำเภอ
อำเภอแกลง
จังหวัด
ระยองครับ
ระยองพี่น้องครับเบอร์โทรติดต่อครับผม
ศูนย์ แปด หนึ่งเก้า
ครับ
สี่ ห้า
ครับ
หก ศูนย์ สอง เจ็ดครับ
ครับผมตอนนี้ในคอกในฟาร์มกี่ตัวครับพี่
สิบหกตัวครับ
สิบหกตัวสายพันธุ์อะไรบ้าง
สายพันธุ์รวมๆครับ
อย่างเช่นมี
แบงกัส
แบงกัด
เล่
เล่
บามัน
บัมมัน
แล้วก็
บีฟ
บีฟครับ
โอ้ ครบแต่ว่ามีอย่างละ
ครบที่ นะ
เล็กละน้อยไป
นะครับ
ผสมกันไป
ครับ
แนวทางการเลี้ยงวิธีการเลี้ยงของที่นี่เลี้ยงแบบไหนพี่
แบบกึ่งพัฒนา
กึ่งพัฒนาอ่าอธิบายหน่อยครับกึ่งพัฒนาของพี่
กึ่งพัฒนาหมายถึงเราเลี้ยงพยายามให้คิดต้นทุนต่ำครับ
อืมอืมอืม
แล้วเราก็ซื้อมาขายไปบ้างอะไรบ้างครับ
อ่าครับผมครับผม
คือราคานี่เราก็คุยกันไป
ครับ
ครับใครพอใจซื้อเราก็ขายครับราคาตรงกันต้องขายครับ
ครับ ครับผมแล้ววันนี้มีขายไหม
วันนี้ยังไม่มีนะครับ
ยังไม่มีวันนี้พามาชม
ครับ
พามาเยี่ยมคอก
ถามว่ามีขายไหม
อ่า
ถ้าราคาตรงกันเราก็ปล่อยนะครับ
มาดูได้
มาดูได้ครับอืม
อ่าโอเคพี่น้องครับชัดเจนนะครับนะ
เพราะ ครับ
เอ่อที่นี่อาหารใช้อะไรเป็นอาหารหลักครับ
หญ้าครับ
หญ้าเป็นอาหารหลักเลย
เพราะสำคัญคือหญ้ารองคือฟางแล้วก็ส่วนอาหารเสริมครับ
ครับ ครับ ครับ
นะครับ
อาหารเสริมนี่เป็นอาหารข้น
เป็น
อาหารกระสอบ
อาหารข้นอาหารเม็ดของบาลานซ์ครับ
อ๋อ
ครับ
อืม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 
เสริมบ้างครับไม่งั้นสภาพวัวมันอยู่ไม่ได้
ครับ ครับผมครับผมอ่าอย่างช่วงกลางวันเราก็จะปล่อยเขาออกมา
มาอยู่อย่างนี้กินฟางครับ
กินฟางอยู่บริเวณนี้
ครับ
นะฮะ
ครับ
หรือไม่ถ้าเขาอยากเดินออกกำลังก็ไปได้เลย
เขาก็เดินเข้าไปได้ ครับ ในที่สิบไร่เนี่ยครับ
ประมาณเนี่ยนะพี่น้องครับ ตรงนี้คือบ่อน้ำที่ให้เขากินใช่ไหม
ครับ
นี่ฮะ แล้วก็ยาวไปสุดตรงนู้นคือพื้นที่ที่ใช้เลี้ยงใช้ให้เขาเดินออกกำลังกายนะพี่น้องนะ
ครับ
ตรงนี้ เป็นอาชีพหลักหรือว่าอาชีพรอง
อา อาชีพรองครับ
ครับผมหลักๆพี่ทำอะไร
เลี้ยงกุ้งครับ
เลี้ยงกุ้ง
ครับ
อืมแล้วแบ่งเวลายังไงครับ มาเลี้ยงวัวเนี่ยครับ
คือตรงไหนสำคัญเอาก่อนครับ
อืม
แต่กุ้งคือเราต้องเน้นที่กุ้งก่อนครับงัวคือเหมือนว่าเราว่างจากกุ้งแล้วก็มาวัว
อ่ะ เพราะวัวมันไม่ได้ลำบากอะไรเลย
งัวมันสัตว์ใหญ่มัน
อ่ะ
มันอยู่ได้ทน
ครับ มันไม่ได้หนักหนาอะไรมาก
พอเรา ช่วงเราว่างจากกุ้งเราก็จะเตรียมเขาไว้ให้เขาหมดแล้วครับงัวเนี่ยครับ
อ่ะ อ๋อครับ
อ่าคือมันจะไม่ยุ่งเราจะแบ่งงานกันกุ้งกับงัวจะไม่ชนกันครับ
ครับ ครับผมอย่างที่ผมเดินเข้ามาหน้าคอกเมื่อสักครู่นี้พี่น้องนะก็คือพี่แกเนี่ยเตรียมหญ้าเตรียมอาหารไว้รอนั่นก็คือมื้อเย็น
มื้อเย็นครับ
ที่เราเห็นนั่นนะ
ครับ มื้อเย็นตอนที่เราผูกอยู่ที่ครับผม
อ่า ครับครับหญ้าพี่หาแบบไหนครับ
หาทั่วไปครับ
ธรรมชาติ
ธรรมชาติครับ
โอ้เลี้ยงกุ้งด้วยมีเวลาไปหาหญ้าด้วยแสดงว่า อ่า มีเวลาอยู่พอสมควรเลยกุ้งก็ไม่ได้หนักหนาอะไร แน่ๆวัวก็ไม่ได้หนักหนาอะไรแน่ๆเพราะว่าดูแลได้เป็นอย่างดีทั้งสองอย่าง
ครับ
ก็คือช่วยในเรื่องของค่าใช้จ่ายของครอบครัวเนี่ยได้ดีมากเลยไหม
ก็ ดีกว่าอาชีพอื่นๆนะครับ
ดีกว่าอาชีพอื่นๆ
ครับ
ครับผม วันนี้นะฮะพี่น้องครับผมพาพี่น้องเนี่ยมา ดูคอก บ้านๆที่มีการเลี้ยงวัวผสมผสานนะครับไม่ว่าจะเป็นการเลี้ยงกุ้งแล้วก็เลี้ยงวัวไปด้วยแต่ที่นี่ชาโลเล่ผมว่า สวยเหมือนกันนะครับการผสมพันธุ์ของพี่ทำยังไงครับที่นี่
สมพ่อจริงครับ
ผสมพ่อพันธุ์คุมฝูงใช้พ่อพันธุ์คุมฝูง
ครับพ่อพันธุ์ครับ
ดียังไง
ดีคือเราได้ลูกหัวปีท้ายปีแต่การผสมเทียม
อืม
คือเราจับสัตว์ไม่ตรงกับเขาเราก็ไม่ติดเราก็คอยเวลากันต่อไป
อื
เพราะเราเลี้ยงวัวแม่พันธุ์เราต้องการลูก
ม ครับ
แต่ถ้าเราจับสัตว์ไม่ถูกหรือผสมไม่ติดเราจะเอาลูกที่ไหนมาครับ
ครับ โอ้โหเป็น
เราก็ต้องเลี้ยงพ่อพันธุ์ดีกว่า
ครับเป็นคำตอบ
แล้วอนาคตที่พ่อพันธุ์นะครับ
ฮะ อืม
ต่อไปเราก็ขายได้ราคา
อืม
ใช่ไหมครับเพราะมันโตเรื่อยๆแต่เราผสมเทียมอ่ะ
ครับ อืม ครับ
ถ้าลูกออกมาตายหรืออะไรเราเจ๊งเลยครับ
อืม
ไอ้อย่างนี้เราผสมเทียมไม่ต้องผสมเทียมเนี่ย
ครับ
เรารู้แน่ๆเราไม่มีต้นทุนแล้วราคา สองพัน สามพัน เนี่ยครับ
ครับ
เราไม่ไม่มีแล้วครับ
ครับผม
เพราะผสมเทียมแต่ละครั้งเดี๋ยวนี้หมอเรียก สองพัน สามพัน เลยนะครับ
อ่าอ่า
แต่เรานี้เราไม่ต้องเสียอะไรเลย
ครับ
เราอาหารที่เราขุนเข้าไป
ครับ
วันหน้าเราขายได้
ครับ
เราก็ขายครับ
ครับนี่คือพ่อพันธุ์
ครับผมพ่อพันธุ์ยังไม่ได้สองปีนะครับ
อ่า อ่าดูดูตัวนี้นิดนึงพี่น้องครับนี่ฮะจุดเด่นของเขาคือลำตัวยาว
ครับ ครับ
นะครับลำตัวที่ยาวนะฮะ เลือดค่อนข้างสูงเลยทีเดียวนะครับ
ครับ
จมูกค่อนข้างชมพู ตัวนี้อายุยังไม่ถึงสองปี
ยังครับ
ถือว่ายังโตได้อีกเยอะเลย
ครับ
นะครับ ลูกเขาเป็นไงบ้างตัวนี้
ลูกเขาอยู่นู่นครับนู่นครับ
ตัวนู้นเลย
นั่นนะครับ ลูกเขาตัวเล็กนั่นนะครับ
อ่า
เพิ่งได้ลูกตัวแรกของเขาครับ
อ่าลูกตัวแรกของเขาอยู่ตรงนู้น
แล้วตอนนี้คือแม่เขาก็ท้องอยู่เนี่ยแหละครับ
นะครับ อ๋อ แล้วก็เขาผสมไปแล้วหลายตัวแล้ว
หลายตัวครับ เกือบทั้งฝูงมั้งครับ
อืม ครับ ใช้ตัวนี้เลยนะฮะ
ใช้ตัวนี้ครับ
ท้องเกือบทั้งฝูงแล้วว่างั้นนะครับ
ครับ
นี่คือข้อดีในการใช้พ่อพันธุ์คุมฝูง
ใช่ครับ
ไม่ต้องมานั่งจ้องจับสัตว์ว่าจะเป็นสัตว์เมื่อไหร่จะตรงเวลาไหม
ใช่ เพราะเราเลี้ยงกุ้ง เราเลี้ยงกุ้ง
อ่า
เราจะไม่มีเวลาตรงส่วนนี้
ครับ ครับ
เราก็เอาพ่อพันธุ์เขาจะสมตอนไหน
อืม
เดี๋ยวเย็นเราไปสังเกตเอาที่คอก
อืม
ว่าเขาผสมกันไหมหรือว่าอะไร เพราะมัวผสมจริงนะครับ
ครับ ครับ
พอเย็นเราไปอยู่ที่คอก มันจะมีน้ำเชื้อออกมา
อืม อืม
เราจะสังเกตได้ตรงนั้นครับ
อ๋อ อ่านี่
เพราะถ้ามันไม่ติด เดี๋ยวยี่สิบเอ็ดวันเราก็ไม่ต้องเสียตังค์ครับ
ครับ อ่า
แล้วเราก็เผลอๆทีเดียวติดเลย
อ่า เขาทำงานของเขาเอง
ทำงานเขาเองโดยอัตโนมัติ
อืม ครับ ครับผม ครับผม โอ้ นี่ก็คือ อ่า วิธีการเลี้ยงแนวทางการเลี้ยงแบบ อ่า เรียกได้ว่าเป็นสมัยเก่าก่อนก็แบบนี้ใช่ไหมพี่เนาะ
ครับ ไหมโบราณ
อ่า
แต่เราจะพัฒนาไหมโบราณมาขึ้นมานิดนึง
อ่าก็คือ ครับ ครับ อย่างแม่พันธุ์ตัวเนี้ยก็สวยดีครับพี่เนี่ย
ครับ
โอ้ พี่ พี่น้องครับ ชาโลเล่ที่นี่ สวยๆทั้งนั้นเลยพี่น้องเนี่ยครับ ตัวนี้ได้ลูกกี่ตัวแล้วครับผมเนี่ย
ตัวนี้ลูกตัวแรกเขาครับเนี่ยครับ
อ๋อ ลูกก็คือตัวข้างหน้านี้นะ
ครับ อันนี้คือผมซื้อเข้ามานะ
อ่า ตัวนี้ซื้อเข้ามา
ซื้อเป็นแม่ลูก แต่ตอนนี้แม่ท้องแล้วครับ
ครับ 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 โอ้ สวยๆทั้งนั้นเลยนะฮะ สวยๆทั้งนั้นเลย มีอีกตัวหนึ่งพี่น้อง ตัวนั้นน่า น่าจะกำลังอุ้มท้อง เดี๋ยวผมให้ดู
ไปนู่นแล้วครับ
อ่า เดี๋ยวค่อยไปดูนะครับตัวนั้นสวยมาก
เนี่ยครับ อันนี้คือแม่ลูกเขาครับเนี่ยครับ นี่แม่เขาแล้วลูกเขาพ่อเขาตัวนี้
อ่า ครับตัวสีขาวนี่ก็คือ
อ่า คือแม่แม่ของตัวเล็กนั่นครับ
อ๋อ แม่ของเจ้าตัวเล็กที่เพิ่งคลอด
ครับ
พ่อเขาก็คือตัวพ่อพันธุ์เมื่อสักครู่นี้
ครับ ตัวนี้มันได้ยี่สิบห้าวันนะครับ
โอ้โห ครับผม
ตัวลูกอะครับ
ครับผมอ่ะ พี่พาผมไปดูหน่อย
ครับ
นี่ฮะ พี่น้องครับ อือหือ พ่อพันธุ์ชื่ออะไรนะ
ชื่อไอ้หม่ำครับ
ไอ้หม่ำพี่น้องนี่คือลูกของหม่ำดูครับ
อืม
ดูลูกของหม่ำสวยมากๆ ปุกปุยเลยทีเดียว กี่เดือนนะตัวนี้
ยี่สิบห้าวันครับ
ยังไม่ถึงเดือนเลย
ครับ
แม่ก็ตัวสีขาวเมื่อกี้นี่นะ
ครับ
โอ้ ตัวนี้ส่งลูกไม่ธรรมดาเลยครับ พ่อพันธุ์ตัวนี้ถือว่าใช้ได้เลยเนาะพี่เนาะ
ครับ
โอ้โห สวยจริงๆครับ เอาละครับ เดี๋ยวไปดูแม่พันธุ์อีกตัวหนึ่งผม
อันนี้อันนี้คือซื้อเข้ามาครับ
ที่ผมบอกว่าสวย
ทำให้อ้วน
อ๋อ นี่ อ่า สองตัวนี้นะ
อ่า ครับ อันนี้ซื้อเข้ามา
ซื้อเข้ามาเพิ่ม
ซื้อเข้ามาเพิ่มแล้ว
แล้วเราก็เอามา
ซื้อวัวโครงมาครับ แล้วมาทำเนื้อ
อืม อ่า เราจะมาทำให้เขาอ้วน
ครับ
แล้วก็ขยายพันธุ์ต่อไป
ครับ
อ่า โอเค เดี๋ยวไปดูแม่พันธุ์อีกตัวหนึ่งครับ
ครับ
ก็นี่ก็เป็นอีกตัวหนึ่งก็โอ้ค่อนข้างรูปร่างดีนะฮะ สวยดีเลยทีเดียว
ครับมัน ตัวนี้มันจะเป็นน่าจะเป็นพ่อลูกของแปดแปดห้าของ
อืม
กรมปศุสัตว์อะครับ
อ๋อ
คือคือเราตามพ่อพันธุ์ที่ของกรมปศุสัตว์คือแปดแปดห้าครับ
ครับ ครับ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 
มันมีมาสองตัวแปดแปดห้าอยู่ตัวนึงอีกตัวที่เป็นสาวเล็กกว่านี้หน่อยครับ
อืม อ่า ตอนนี้ท้องไหมพี่ตัวนี้
ตัวนี้ท้องครับ
โอ้ โครงสร้างดีมาก อย่างแม่พันธุ์พวกเนี้ย อ่า ซื้อเข้ามาหรือว่า
ผมซื้อ
เราพัฒนาขึ้นมา
คือผมจะไปดูงัวโครงอะครับ แล้วผมก็จะมาพัฒนาให้อ้วน
อ๋อ อ๋อ แบบสองตัวผมผอมๆเล็กๆเมื่อสักครู่นี้ใช่ไหม
ใช่ ครับ คือผมใช้เวลา
อ่า
ทำครับ อย่างน้อยเก้าเดือนถึงหนึ่งปี
ครับครับ อืม
แล้วคือถ้านั่นใครราคาเราคุยได้เขาซื้อไปแล้วก็ปล่อย
ครับ
แต่ถ้าเขาไม่ได้ผมก็ต้องรอออกลูก
อ๋อ อ่า
แล้วก็ไปไปขายตอนออกลูกอีกที
อืมโอเคเลย
อืม
โอเคเลยพี่น้อง เป็นแนวทางที่น่าเอาเป็นแบบอย่างมากๆนะครับ
ครับเพราะเราเราเลี้ยงตัวเมียมันดีนะครับ
อ่า ครับผม
เพราะตัวเมียถ้ามันยังไงขายตวงก็เหลือตวงแต่เลี้ยงตัวผู้ขายแล้วหมดแล้วครับ
อ่า <laughs> ครับผม ครับผม
ไม่ว่าจะขายแบบไหนตัวผู้ขายแล้วหมดเลยครับแต่ตัวเมียเราจะขายลูกก็เหลือแม่
ครับ ครับ อ่า
ขายแม่ก็เหลือลูก
อ่า
แต่เราก็ออกพันธุ์ออกอะไรได้ครับ
ครับ ครับ
อ่า
อ๋อ พี่น้องฟังไว้เลยนะครับนะ อ่ะ
เพราะถ้าเราเลี้ยงตัวผู้อ่ะ
ครับ
มันเราต้องเปลืองเงินไปซื้ออีก
อืม
แต่เลี้ยงตัวเมียเราตัดสินใจขายตัวเงินเหลือตัวเมียไว้เราก็ยังมีต่อยอดได้ครับ
ครับ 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 โอ้ นี่คือแนวคิดแนวทางนะครับ มี Beefmaster อยู่ตัวหนึ่งพี่น้องเนี่ยฮะ Beefmaster นี่ก็กำลังสวยเลยพี่น้องเนี่ยครับ อ่า เป็นอีกสายพันธุ์หนึ่งที่กำลังได้รับความนิยมตอนนี้นะฮะ ใครมีไว้เนี่ยผมแนะนำว่าให้เก็บไว้เลยนะครับ Beefmaster นะ ผมนี่คือที่ตัวที่ผมบอกว่า
เป็น ครับ
สวยก็คือตัวนี้แหละพี่น้องครับ
ครับตัวนี้
ตัวนี้สถานะเป็นไงบ้างครับเนี่ย
ท้องครับ
อืม กี่เดือนแล้วครับ
ท้องประมาณสองสองเดือนฝ่าๆครับ
สองเดือนกว่า โอ้โห ท้องสองเดือนแต่ว่าความสมบูรณ์ของเนื้อตัวเนี่ย smooth มากๆพี่น้องครับ เป็น
เพราะ
เอ่อ
เพราะลูก
เป็นลูกของใครครับตัวนี้
ลูกของปิงครับ มันจะให้กล้ามเนื้อดีอะไรดีครับ
อ๋อ อ่า อ่า
เพราะปิงคือมันเป็นงัวที่มีกล้าม
ครับ
งัวตัวนี้ผมสั่งมาจากราชบุรีพร้อมกับพิจิตร
อืม ท้องแล้วสองเดือน ใส่พ่อไหนไปครับเนี่ย
ตอนนี้ผมใช้พ่อที่คอกนี่แหละครับ
อ๋อ ตัวนั้นเลยไอไอไอเจ้าเจ้ามัมนั้นใช่ไหม
ครับ เพราะ เพราะผมชุดนี้ผมจะลองใช้พ่อคอกดูว่าของผมมันจะออกมาสวยขนาดไหนครับ
ครับผม ครับผม โอ้โห แนวทางของพี่นี่ อ่า เกษตรกรมือใหม่เนี่ย เอาเป็นต้นแบบได้เลยนะครับนะ อย่างตัวนี้ก็สวยเลยทีเดียวครับเนี่ยฮะ นะครับ อืม สวยมากๆครับ นี่คือลูกของปิงท้องแล้วนะครับ ชาโลเล่สวยๆเนี่ย โครงสร้างจะไม่สูงมากนะพี่น้องนะ แต่ว่าจุดเด่นของชาโลเล่ก็คือลำตัวที่ยาวกล้ามเนื้อที่มาเต็ม นั่นคือชาโลเล่สวยนะฮะ จะมองแบบนี้นะครับ ใน ในความคิดของผมนะ ในความรู้สึกของผมนะครับเนี่ย
ครับ
อย่างตัวเนี้ยก็คือแบบโอเคเลยแหละใช้ได้เลย
เนี่ยครับดูตูดดูอะไรเขาครับมันจะเป็นปั้นเลยครับ
นะฮะ ใช่ใช่ใช่ ครับผม
ครับไม่กัดไม่นั่นนะครับ
<laughs> ตกใจ อ่านี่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 ฮะดูตูดเขา
เนี่ยดูตูดครับ
โอ้โหกล้ามเนื้อท้าย
เนี่ยปิงนะครับถ้าปิงจะเป็นแบบนี้ครับ
อื้อหือ พี่น้อง ท้องเพิ่งสองเดือนนะถ้าเกิดว่าท้องแปดเดือนนี่จะแค่ไหนเนี่ยพี่
สองเดือนเศษๆนะครับ ไม่รู้กันครับ
<laughs> โอ้โหสวยจริงๆครับ
พอผมซื้องัวเล็กเข้ามาทำครับ
ครับครับครับ เอาละครับพี่น้องครับ นอกจากได้ความรู้ในเรื่องของการเลี้ยงวัวแล้วเนี่ย วันนี้พี่หนูยังจะมาแชร์นะฮะในเรื่องของอาหารด้วยใช่ไหมครับพี่
ครับ
เรื่องของอาหารที่ว่าเตรียมไว้เป็นเสริมให้เขามื้อเย็นเนี่ย มื้อมื้อปกติแล้วให้เขากินฟางเล็มหญ้าปกติอยู่แล้ว แต่ว่ามื้อเย็นพี่เตรียมอะไรไว้ให้เขาครับ
ครับ มีหญ้าผสมอาหาร
ครับ
ผสมไซเลจครับ
อืม
เนี่ยครับ หลักๆคือเน้นหญ้า
อืม ครับ
ครับ
เอาละครับ ผมให้พี่สาธิตให้ดูหน่อยนะฮะ คือตรงนี้นะครับ ตรงนี้มีอะไรบ้างพี่
มีหญ้าหนึ่งส่วนที่มากหน่อยครับหญ้าเป็นหญ้าขนก็ได้ในเปียก็ได้
หญ้าอะไรครับ หญ้าอะไร หมายถึงธรรมชาติก็ได้ปลูกเองก็ได้หมด
ครับ
ขอให้เป็นหญ้า
เป็นหญ้าครับแล้วมาสับด้วยเครื่องสับตัวนี้ครับ
แล้วก็ อ่ามาปั่นมาอ่ามาสับด้วยเครื่องสับหญ้าตัวนี้
ครับ
นะครับ หลังจากนั้นก็
เอามาเค้ารวมกันครับ
กับอะไรครับ
กับไซเลจ
ไซเลจหรือว่าเปลือกข้าวโพด
กากข้าวโพดก็ได้
เปลือกข้าวโพดกากข้าวโพดก็ได้
อ่าครับ แล้วก็มาอาหารตัวนี้ครับ
อ่า
บาลานซ์
อ่าเป็นอาหารชื่อ
ของบริษัทเบทาโก
บาลานซ์เก้าศูนย์เก้านะครับ อาหารสัตว์ผสมสำเร็จรูปชนิดเม็ดนะฮะโคขุนอายุหกเดือนนะครับ ถึงถึงถึงส่งตลาดเลย อัตราส่วนใช้ยังไงครับ
ก็ผมใช้หญ้าเข่งครึ่งอ่ะเข่งเข่งนู้น
อ่าครับผมเข่งหนึ่งเข่งแล้วกันฮะ
นะ เดี๋ยวนะ
ครับอ่านี่ครับ
อ่า
นี่หนึ่งเข่งครึ่ง
อ่าครับ
อ่าแล้วก็
กากข้าวโพดประ
มีกากข้าวโพด
ประมาณสิบโลครับ
ครับเป็นกากหรือเป็นเปลือกหรือ
เป็นไซเลจก็ได้เป็นเปลือกก็ได้ครับ
อย่างนี้นะ
อ่า
อ่าเนี่ยครับ
เป็นเปลือก
ครับผม
สิบประมาณสิบโล
สิบกิโล
เลดก็สิบโล
อ่า
อาหาร
อ่าเดี๋ยวนะอย่างใดอย่างหนึ่งใช่ไหม
อย่างใดอย่างหนึ่งครับถ้ามี
ถ้าเป็นไซเลจก็เป็นไซเลจสิบกิโลถ้าเป็นเปลือกข้าวโพดหรือกากข้าวโพดก็เป็นสิบกิโลเหมือนกัน
อ่า อ่า ครับ พอแล้วแต่แต่วัตถุดิบเขามี
อ่าครับ
อ่า
แล้วก็อาหาร
ตัวนี้
อาหารเม็ด
อาหารนี้ ผมจะใช้กะละมังเนี่ยครับ
ครับ
ประมาณสองโลครับ
สองกิโลต่อหนึ่งกระบะนี้กระมังนี้
ครับ ครับ
แล้วทำยังไงคลุกเคล้าให้เข้ากัน
เขา เขาให้เข้ากัน
ทำให้ดูหน่อยพี่
ได้เลยครับ
รบกวนนิดนึงฮะยังไงครับ
อ่า เขาแบบนี้ไงครับ
อ่า อ๋อ
เนี่ยเขาแบบนี้ครับแล้วเราก็
อ่า
พอเราไม่มีเครื่องเขาไงครับเราต้องเขาแบบนี้ครับ
ครับครับ อืมนี่ก็คือแบบมีทั้งซังข้าวโพดมีทั้งเปลือก
เนี่ยครับมันจะออกมาเป็นแบบนี้เลยครับ
อ๋อนี่คือกินดีมากเลยใช่ไหม
กินดีมากครับ
อ๋อ
ดูตามสภาพงัวเลยครับ
ครับผมครับผมวัวถึงว่าวัวของพี่
แต่ถ้ามันมีไซเลจมันจะสวยกว่านี้นะครับ
อ่ะ
แต่นี้มันเป็นเปลือกข้าวโพดมันเลยไม่สวย
ครับ อืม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 
ถ้าถ้าถ้าเป็นไซเลจมันจะหอมกว่านี้
ครับ
อันนี้คือตอนนี้ไซเลจมันไม่มี
อ่าแล้วเวลาให้ให้ให้ยังไงพี่
ก็เนี่ยต่อตัวเราก็จะอยู่กันที่ประมาณ ห้าถึงหก โลที่เสริมไปเนี่ยครับ
อ๋อก็คือบุฟเฟ่ในถังนั้นเลย
อ่าครับ
นะครับอืมโอ้โหนี่ก็คือเป็นอีกหนึ่งเคล็ดลับวัวอ้วนนะครับอาหารที่ อ่าพูดง่ายๆว่าต้นทุนเนี่ยมีแค่ เปลือกข้าวโพดกับอาหารเม็ดตรงนี้
ครับ
นะฮะหญ้าก็คือฟรีอยู่แล้วเสียแค่แรงงาน
ฟรีอยู่แล้วครับ ครับ
ตัวนี้กระสอบเท่าไหร่พี่
ตัวนี้สามร้อยสามสิบครับ
สามร้อยสามสิบครั้งหนึ่งผสมหนึ่งเราใช้แค่สองกิโล
คือกำมังละสองกิโลนี่ถ้าหกกำมังก็หกโลครับ
อ่า อ่าวันหนึ่งประมาณหกกิโล
สิบ อ่าครับ
อืมส่วนอ่าข้าวโพดล่ะครับ
ข้าวโพดใช้สิบกิโลต่อกำมังครับ
ราคาเท่าไหร่
ข้าวโพดผมซื้อมาเป็นกระสอบสี่สิบแปดบาทครับนะ
กระสอบหนึ่งสี่สิบแปดบาท
มียี่สิบโล
ถุงหนึ่งอะนะ
ครับ
อืมสามกระบะนี้ก็ ถุงครึ่ง
ถุงครึ่งครับ
อืมแค่นั้นเองพี่น้องต้นทุนไม่เยอะเลยถัวเฉลี่ยแล้วเดือนหนึ่งประมาณเท่าไหร่นะคิดเป็นเงิน
ต่อตัวอยู่ประมาณตัวละห้าร้อย ห้าถึงหกร้อยอ่าครับ
หนึ่งเดือนอะนะ อืม โอ้นี่ก็คือ พี่น้องอยากจะเอาไปลอกเลียนแบบได้เลยนะครับตรงนี้ใช้ได้ทั้งหญ้าปลูกเองหญ้าธรรมชาติแล้วก็เปลือกข้าวโพดนะฮะถุงละสี่สิบบาทนะครับ
นี่มัน
นี่ฮะนี่ใช่ไหม
ใช่ครับ
เนี่ยครับมันจะเป็นหน้าตาเป็นแบบนี้นะพี่น้องนะเนี่ยครับถุงละสี่สิบบาทแค่นั้นเองฮะแล้วก็อันนี้ก็
สี่สี่สิบแปดครับอันนี้
กระสอบหนึ่งก็ สามร้อยกว่าบาท
ครับ
ครับผมโอ้ สุดยอดครับสุดยอดถึงว่าวัวถึงได้อ้วนขนาดนี้มีสูตรเด็ดนี่เองโอเคครับผมโอเคครับนี่คือ ภายในคอกวัวของพี่หนูนะครับ ที่ผมบอกไว้ต้นคลิปก็คือว่าพี่แกเนี่ยจะเตรียม หญ้าเตรียมอาหารไว้รอนี่คือมื้อเย็นนะพี่เนาะ
มื้อเย็นครับ
สองข้างทางเดินเนี่ยจะเป็นถังสีน้ำเงินแบบนี้พี่น้องครับคือพร้อมเรียบร้อยแล้วนะฮะในส่วนของซ้ายมือซ้ายจอของพี่น้องเนี่ยก็คือ ตรงที่นำวัวมาเข้ามาเก็บตอนกลางคืน
ครับ
นะช่วงเย็นๆ ประมาณ ห้าหกโมงเย็นวัวจะเข้ามาอยู่ในนี้นะครับสองฝั่งเลยก็คือตรงนี้ด้วย
ครับ
นะฮะ ตรงนี้ด้วยก็จะเป็นที่วัวเข้ามาอยู่นะครับตรงนี้มุมนี้จะเป็น ไว้เก็บขี้นะฮะรอกอกขายต่อไปใช่ไหมพี่
ครับผม
เอาละครับช่วงสุดท้ายผมอยากจะให้พี่หนูนะฮะ แนะนำ มือใหม่หรือว่าพี่น้องเกษตรกรที่เพิ่งจะเริ่มหรือว่าอยากจะเริ่มเลี้ยงวัวเนี่ย มันเป็นยังไงพี่แนะนำหน่อยครับ
ถ้าเราคิดจะเลี้ยงมือใหม่เนาะเราทุนน้อยเราก็เลี้ยงวัวที่ว่า
ครับ
ระบบระบบชาวบ้านก่อน
ครับ
หาต้นทุนต่ำๆแล้ว
อืม
เรายอมซื้อเวลา
อืม
เราใช้ทุนน้อยๆแต่เราเสียเวลามากๆเวลาถ้ามันเป็นอะไรปุ๊บเราก็ขาดทุนแค่แรง
อ๋อครับครับ ครับ
แต่ถ้าเราซื้อวัวแพง
อืม
เราเราขาดทุนทั้งเงินทั้งแรงครับ
อืม
แล้วพี่น้องเราจะเลือกอะไรกันครับระหว่าง
ครับ
ใช้ทุนต่ำๆกับใช้ทุนสูงๆอะครับ
อ่า
อ่าครับ
ครับผมนี่คือ
ผมอยากแนะนำให้ใช้ที่ว่าต้นทุนต่ำแล้วเราค่อยไต่เต้าไปครับ
ครับ ครับ ครับผม
อ่า
อืม เป็นคำแนะนำที่ดีมาก สรุปเลยว่าอย่าเพิ่งไปลงทุนเยอะ
ครับ
เอาศึกษา
ดูกระเป๋าเราอะครับดูกระเป๋าเราครับ
อ่า อ่าดูดูตังในกระเป๋าเราแหละครับผม
ครับ ถ้าทำแล้วเป็นหนี้เป็นสินมันมีดอกครับ
อ่า <laughs> ก็ค่อยๆ
<laughs> ไม่รู้นะผมก็คิดของผมอย่างนี้นะ
ครับผมค่อยๆพัฒนาไปเนาะ
ครับ
อ๋อ วันนี้ครับ
ก็คือถ้าเราขายได้เราก็ขายเพราะเราเลี้ยงวัวเราต้องขายครับ
ครับ อืม เลี้ยงวัวต้องขาย
ครับ
ขายอะไรได้บ้างวัว
วัวนะมีทั้งขี้
ครับ
มี มีขี้มีตัวมีอะไรเงี้ยครับอย่างตัวผู้เราไม่เลี้ยง
อืม ครับ
ตัวผู้เราเลี้ยงไปก็ เราขายลูกขุนไปเลยเพราะลูกกำลังน่ารัก
อืม อ่า
ถ้าตัวเมียเราขายไปตวงก็ยังเหลือตวง
ครับ ครับ
ตัวผู้เราขายแล้วหมดแล้วหมดเลยเหมือนที่คุยกันนะครับ
อ่า ครับผม
อ่าเราต้องไปซื้อกลับเข้ามาอีกเราก็ต้องเสียตังค์แล้วเสียตังค์อีกแต่เราเลี้ยงตัวเมีย
ครับ
ได้ตวงเราก็ต้องเหลือไว้ตวง
อ่า
เราขายตวงก็เหลือตวงครับเนี่ย
ครับผม ไม่ต้องไปลงทุนอีก
แล้วเราก็ต้นทุนเราก็ยังอยู่อย่างนั้น
ครับผม
เราได้ทุนคืนเผลอเราเลี้ยงกำไรด้วยซ้ำไปครับ
ครับผม โอ้ เป็นคำแนะนำที่ดีมากๆ เอาละครับพี่วันนี้ขอบคุณมากๆครับ
ขอบคุณครับครับครับ
ครับสวัสดีครับ ครับผมนี่ก็เป็นเรื่องราวของคอกของพี่หนูนะครับนะ ก็หวังว่านะครับคลิปนี้นะฮะจะเป็นประโยชน์แก่พี่น้องเกษตรกร เป็นประโยชน์แก่ คนที่กำลังเริ่มอยากจะเลี้ยงวัวมือใหม่นะฮะ ก็สามารถที่จะเอาไปปรับใช้เอาไปประยุกต์ใช้กับการเลี้ยงวัวของพี่น้องเองนะครับ เอาละครับพี่น้องครับ ถ้าชอบคลิปแบบนี้ คอนเทนต์แบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับพูดจาภาษาวัว สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ